สวัสดีค่ะทุกคนคลิปที่ลงไปวันก่อนเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะคะทำให้เนื้อหาบางส่วนเนี่ยขาดหายไปนะเดี๋ยวมาลงเพิ่มเติมให้ในคลิปนี้นะคะ หลังจากที่ได้ลงคลิปเหตุการณ์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ซึ่งเป็นจุดชนวนที่ทำให้เกิดสงครามในรัฐฉานประเทศพม่าเนี่ย ก็มีคำถามมากมายค่ะว่าตัวละครที่เกี่ยวข้องเนี่ยตกลงใครเป็นพวกใครนะคะแล้วมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ สำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกเนี่ย คลิปก่อนหน้านั้นเราก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ที่เป็นจุดชนวนที่ทำให้เกิดการสู้รบสงครามกลางเมืองในพม่าครั้งนี้นะคะและนำมาสู่ แผนปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะคะ แล้วปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด คืออะไรนะคะปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ก็คือวันที่กองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาที่นำโดยนายเผิงเต๋อเหรินนะคะ ประกาศสงครามถ้าเราดูจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็มีเพื่อนนะเขามีพันธมิตรของเขาอีกสามกองกำลังนะคะก็จะมีกองกำลังอาระกันนะคะกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติตะอังและกองกำลังเอกราชกะฉิ่นนะคะส่วนปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด เนี่ยกลุ่มที่เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย มีอยู่สามกลุ่มนะคะก็คือหนึ่งกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา กับ พันธมิตรของเขานะคะคือกองกำลังอาระกันและกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติตะอันนะคะ ทั้งสามกลุ่มนี้นะคะ เขาได้ ตกลงเป็นพันธมิตรกันนะคะเรียกว่าพันธมิตรสามพี่น้องนะตามคำแปลภาษาจีนนะคะที่ตกลงกันในปีพศสองห้าหกสองนะคะพันธมิตรสามพี่น้องเนี่ยค่ะก็ได้ประกาศปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดเข้าโจมตีเมืองโกก้างเหล่าไกนะ อ่ามาดูในส่วนของคำแถลงการนะคะและหนังสือแจ้งประชาชนทั่วประเทศก่อนที่เขาจะมีปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะคะ เรียนประชาชนทุกชาติพันธุ์ทั่วประเทศและพี่น้อง เขตปกครองระดับหนึ่งรัฐฉานนะคะสาเหตุที่เปิดปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ครั้งนี้เนี่ย ก็เพื่อวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อล้มล้างการปกครอง ระบบเผด็จการของกลุ่มทหารคณะรัฐประหารนะคะในหนังสือทั้งหมดที่ กองกำลังพันธมิตรเขาได้ประกาศออกไปเขาจะใช้คำว่ากลุ่มทหารคณะรัฐประหาร แทนกองทัพของรัฐบาลนะคะ ส่วนข้อสองเนี่ยเพื่อให้ได้ประเทศสหพันธรัฐใหม่ที่มีประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ นำพาประเทศชาติกลับสู่เข้าระบบการปกครองด้วยประชาธิปไตยนะคะและให้ประชาชนทุกชาติพันธุ์เนี่ย สามารถปกครองตนเองได้โดยแท้จริงนะ ข้อสามคือกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาเนี่ย ภายใต้การนำของพรรคยุติธรรมแห่งชาติ ได้ตัดสินใจรวมกลุ่มติดอาวุธทั้งหลาย สู้รบกับ กลุ่มทหารคณะรัฐประหารและกำจัดเครือข่ายอาชญากรรมเทคโนโลยี ที่ทำลายสังคมโลกนะฮะส่วนข้อสี่เนี่ย จากเหตุการณ์ แปดแปด ปีคศสองพันเก้า นะฮะที่กลุ่มทหารคณะรัฐประหารเนี่ยไม่รักษาสัญญาปฏิเสธข้อตกลงปังหลวงอย่างสิ้นเชิงโดยส่งกองกำลังเนี่ยเข้าควบคุมพื้นที่โกก้างในวันที่ แปด สิงหาคม พศสองห้าห้าสอง นะคะทำให้ประเทศชาติเนี่ยลุกเป็นไฟอีกครั้งนะคะ และข้อห้าก็คือมีการพูดถึงว่ากลุ่มทหาร คณะรัฐประหารเนี่ยได้ทำการรัฐประหารอีกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ และมาดูคำแถลงการการปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดนะคะที่กองกำลังพันธมิตรเนี่ยเขาได้ประกาศออกมานะคะเนื้อหาที่สรุปมานะคะก็จะพูดถึง กองกำลังพันธมิตรทั้งสามกลุ่มนะคะมีใครบ้างก็คือกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมานะคะกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติตะอัง กองกำลัง อาระกันนะคะ เนื้อหาเนี่ยคือ ในช่วงระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมานะคะไม่ว่าบนโต๊ะเจรจาหรือในการปฏิบัติทางทหารเนี่ย ทั้งสามกลุ่มก็ต่างเชื่อใจและเป็นแนวร่วมที่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะและได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยเหมือนกันนะคะจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าถูกรุกรานนะคะกลุ่มพันธมิตรก็จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะตามข้อสัญญาพันธมิตรนะคะ และถึงแม้ว่าจะถูกโจมตีมาโดยตลอดในช่วงระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราสามพี่น้องนะคะก็ยังจับมือกันแน่นนะคะและผ่านพ้นมาได้ทุกสถานการณ์นะ และครั้งนี้เนี่ยเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยและทรัพย์สินของประชาชนทั่วประเทศนะคะ บัดนี้ นะพวกเรากลุ่มพันธมิตรทั้งสามกองกำลังเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเข้าไปจัดการกับอาชญากรรมเทคโนโลยี ตามพื้นที่ต่างๆในประเทศนะคะรวมถึงฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์และผู้ให้ความคุ้มครองแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ในนี้เนี่ยคำว่าผู้ให้ความคุ้มครองแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเบื้องหน้าก็จะเป็นไอ้พวกสี่ตระกูลดังกับตระกูลหมิงที่เราเคยแนะนำไปแล้วนะคะ ส่วนเบื้องหลังเนี่ยคนที่ได้รับผลประโยชน์นะคะ จากไอ้ธุรกิจจีนเทาในเขตพื้นที่โกก้างเนี่ยก็คือ กองทัพของรัฐบาลมิ่น ออง หล่ายนะคะ มีประกาศจากรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติกระทรวงกลาโหมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา สองห้าหกหก ด้วยนะคะ ที่ประกาศให้ความร่วมมือและสนับสนุนปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ของกองกำลังพันธมิตรสามพี่น้องนะคะ อันนี้รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติก็คือรัฐบาลเงาค่ะที่ถูกรัฐประหารไปนะคะและประกาศอีก อันนึงนะคะที่น่าสนใจก็คือกองกำลังพันธมิตรเนี่ยได้ทำหนังสือขอบคุณที่ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยให้การสนับสนุนปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ของกองกำลังพันธมิตรสามพี่น้องนะคะและก็ขอให้ประชาชนเนี่ย เข้าร่วมโค่นล้มกลุ่มทหารคณะรัฐประหารไม่ว่าทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ ก็มีหลายๆไฟตั้งคำถามค่ะว่าอาวุธระเบิดโดมนะคะที่กองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาใช้เนี่ยมาจากไหนนะคะ เพราะอาวุธสงครามที่ใช้ทั้งหมดนะคะมีความทันสมัยแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงให้กับกองกำลังได้หมดนะคะอย่างเช่นโดรนนะคะที่ใช้โจมตีคู่ต่อสู้เนี่ย ไม่มีระบุแหล่งผลิตนะคะ อุปกรณ์ทำสงครามก็เช่นกันนะคะปืนสไนเปอร์ไรฟืนที่ดีที่สุดนะคะ และที่ทุกคนแบบให้ความสนใจที่สุดก็คือโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของหัวเว่ย Mate หกสิบ Pro นะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ เครื่องแรกของโลกที่รองรับการโทรผ่านดาวเทียมได้นะคะสามารถที่จะโทรออกและรับสายผ่านดาวเทียม แม้จะไม่มีสัญญาณจากสถานี ภาคพื้นก็ตามนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครรู้นะคะบางสื่อก็ลงว่าเก็บได้ในป่าอะ จากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ทั้งหลายต่างออกมาสันนิษฐานว่า คนที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนี่ยน่าจะเป็นประเทศพี่ใหญ่นะอย่างประเทศจีนนะคะ ที่ใช้นโยบายแบบสองมือนะคะไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะก็คือมือหนึ่งเนี่ยก็ไปจับกับรัฐบาลเผด็จการทหารนะคะอีกมือหนึ่งเนี่ยก็สนับสนุนกองกำลังพันธมิตรสามพี่น้องนะคะ ทุกคนก็ลองทายดูนะคะว่า อาวุธยุทโธปกรณ์พวกนี้มาจากไหนนะคะ และข่าวอัปเดตล่าสุดจากช่อง YouTube โกก้างที่เขาได้ลงคลิปไว้เนี่ย ว่ากองกำลังพันธมิตรได้เข้ายึดพื้นที่เมืองโกก้างได้สำเร็จแล้วนะคะ บ้านของนายหมิงเนี่ยก็ถูกระเบิดนะคะเข้ายึดเรียบร้อยนะคะในช่องนี้เนี่ยก็มีหลายคลิปนะคะที่เขาลงว่าได้ยึดอาวุธรถถังของ กองทัพพม่าได้นะคะและพื้นที่เหล่านี้ที่ขึ้นตรงกับรัฐบาลพม่าก็ได้เสียพื้นที่ให้กับกองกำลังพันธมิตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และจากบทสัมภาษณ์ของโฆษก กองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา
นายหลี่เจียเหวิน
เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อจีนนะคะว่า เป้าหมายของพวกเขาก็คือจะยึดพื้นที่โกก้างซึ่งเป็นถิ่นเดิมของพวกเขากลับคืนมานะคะ แล้วก็กำจัดพวกธุรกิจจีนเทาทั้งหมดให้ออกจากพื้นที่นะคะ และล่าสุดเนี่ยกองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาเนี่ยก็สามารถที่จะยึดครองพื้นที่แล้วก็เป็นฐานของกองทัพพม่าได้ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญทั้งนั้นนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สรุปมาให้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านใดมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถฝากข้อความของท่านได้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย